สวัสดีครับผมเอกสายไหมครับวันนี้ครับจะมาขอมาส่งงานฮอ เฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนะครับเป็น จากค่าย SAB นะครับลำนี้ครับมาจากอิตาลีนั่นเองครับก็ ชื่อรุ่นของมันจะเป็นไซส์เขาเรียกว่า Kraken 580 แล้วนะครับก็คือไซส์ประมาณ550กึ่งๆ600ครับก็คือจะเลือกได้ทั้งใช้ base 550ถึง600 เลยตัวนี้เลือกเล่นได้ทั้ง2แบบนะครับก็คือเล่น6เซลล์หรือ12เซลล์ก็ได้แล้วแต่ ลูกค้าจะชื่นชอบแบบไหนครับมาดูลำนี้กันครับลำนี้ครับเบิกใหม่ทั้งลำครับ แต่ว่าชุดไฟผมจะพามาดูชุดไฟ คร่าวๆกันครับ ชุดไฟครับ เป็น Servo KT นะครับ589 มอเตอร์ Scorpion นะครับตัวนี้จะเป็น 4035 500 kV นะครับลูกค้าจะเล่นเป็น12เซลล์เป็น High Volt แล้วก็ speed Hoverwing 130 กล่องควบคุมเป็น V-Bar Neo นะครับใช้กับวิทยุ Futaba ครับ ก็ ประมาณนี้คร่าวๆครับก็ งานจากค่ายฮอ จากอิตาลีเนี่ยก็ถือว่า เป็นฮอที่มีคุณภาพอยู่แล้ว อันดับต้นๆของในวงการบ้านเราเลยแล้วก็ อะไหล่การบริการหลังการขายก็ค่อนข้างจะพร้อมทุกอย่างครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อทางผมได้เลยครับเอกสายไหมครับทุกช่องทางครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู คลิปการบินสั้นๆนะครับบินท่าง่ายๆให้ดูกันว่าอาการมันจะเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ